ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบด็อกเตอร์มาเต้นลาตินเพราะอันที่จริงฉันชอบเธอผู้หญิงอะไรติดชอบนางตังลงกับชอบเปอร์ถึงแม้ผมจะเสียใจขอลองอย่าเพิ่งบอกเบอร์
อาซัมมาละเฮมิการิโต มาออกกำลังแขนน้องอย่าขี้โกงแอบเหลียวไปเห็นอยู่จวงที่เมสเนนฟอเมสซี่ดาจะสแตนให้ลาติโน
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครูยอดนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .6 ค่ะ วันนี้ก็จะยังทบทวนกันอยู่ในเรื่องของ ประโยค Have you ever ก็คือประโยคที่บอกว่าคุณเคยทำสิ่งนั้นๆหรือไม่นั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ไปดูกันเลย คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องในใบงาน Play เล่น Gone ไป Swam ว่ายน้ำ Driven ขับรถ Eaten กิน Taught สอน Ridden ขี่ Study เรียน Seen เห็น เรียนฟังทันไหมคะ เดี๋ยวคุณครู ทวนให้อีกหนึ่งรอบค่ะ Play เล่น Gone ไป Swam ว่ายน้ำ Driven ขับรถ Eaten กิน Taught สอน Ridden ขี่ Study เรียน Seen เห็น ค่ะ คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับใบงานนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ Tennis กีฬาเทนนิส Cheetah เสือชีตา River แม่น้ำ Car รถยนต์ Coffee กาแฟ Japanese ภาษาญี่ปุ่น English ภาษาอังกฤษ Bicycle จักรยาน America ประเทศอเมริกา Pizza พิซซ่า ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ใบงานที่นักเรียนต้องทำในวันนี้กันค่ะ ค่ะสำหรับใบงานนี้นะคะ ก็จะอยู่ใน ใบงานที่คุณครูเพิ่งแจกไปนะคะ ใบงานประกอบวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .6 ค่ะ แล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้านี้นะคะ ก็จะพบกับ คำศัพท์ทั้งหมด ทั้งหมด 10 คำนะคะ ก็คือให้นำคำศัพท์เหล่านี้นะคะไปเติมช่องว่างที่เขามีให้นะคะ ตรงนี้นะคะ 10 ข้อตรงนี้นะคะ ให้เติมนะคะ เลือกมาเติมให้มีความหมายนั่นเองนะคะ เช่นข้อแรก Have you ever tennis คำที่หายไปตรงนี้คืออะไรนะ เราจะทำอะไรกับเทนนิสนะคะให้นักเรียนเลือกมาเติมนั่นเองนะคะ ก็นักเรียนไม่ยากเลยนะคะสำหรับใบงานนี้นะคะ เลือกคำมาเติมให้มีความหมาย ให้ประโยคมีความหมายนะคะ ค่ะสำหรับใบงานนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ